สวัสดีครับ ตอนนี้ก็จะมารีวิวมือถือ TECNO POVA2 นะครับ ภาพมันอาจจะไม่ชัดนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่ากล้องมัน ติดขี้ดินนะครับ นี่นะครับ นี้จะมารีวิว TECNO POVA2 นะครับ หลังจากใช้งานมาได้2 อาทิตย์นะครับ นี่นะครับ ตัวเครื่องความหนาอยู่ที่ 9.8 มิลนะครับ พอใส่เคสเข้าไปยิ่งเพิ่มความหนาโคตรพ่อโคตรแม่เลยนะครับ หรือวัดแสงวูบวาบนะครับ นี่ครับ วัดแสงวูบวาบ กล้องอาจจะไม่ชัดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับนี่ครับนี่ครับ เห็นยังครับเห็นยังครับเดี๋ยวไปที่แสงมากๆก่อนนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะเป็น TECNO POVA2 นะครับ นี่นะครับ TECNO POVA2 ขนาดหน้าจอแม่งโคตรใหญ่เลยนะครับ 6.9 นิ้วนะครับ ก็ใช้งานมาก็ถือว่าลื่นไหลนะครับ ก็ใช้งานถือว่าลื่นไหลนะครับ ก็ใช้งานถือว่าลื่นไหล ลื่นไหลดีครับ ตอนนี้ถ้าใช้งานมากล้องก็ ยังพอได้นะครับกล้องแต่แบตเตอรี่ครับความอึดมากๆเลยนะครับ โอ้โหกล้องโคตรขี้เหร่เลยนะครับ ความหนาก็อยู่ที่ประมาณนี้ครับตัวเครื่องนี้ หนาประมาณ 9.6 มิลนะครับพอใส่เคสเข้าไปอีกโคตรหนาเลยนะครับตัวนี้จะเป็นเคสกระแทกนะครับ ปิดมุมครับอันนี้จะเป็นกล้องหน้าครับ ครับดูนะครับ สแกนนิ้วนะครับ โอ้สแกนไม่ถูก เห็นไหมเอ่ยไม่เห็นอีก เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมเอ่ย กล้องมันอาจจะ frame rate ตกนะครับมันดูไม่ไหลลื่นแต่จริงๆมันลื่นมากเลยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวจะมา เดี๋ยวกับผมจะมา เดี๋ยวปิดที่มืดก่อนนะครับทุกคน ไหนที่มืดครับมันนี่ไง ครับที่การตั้งค่านะครับ นี่นะครับ ตัวกล้องจะเป็น Onis Play นะครับตรงนี้นะครับตรงนี้อันนี้จะเป็นกล้องหน้านะครับความละเอียดอยู่ที่8 ล้านนะครับ ตอนนี้แบต นี่ครับตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ ครับก็ประมาณนี้แหละครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ นี่นะครับ ตรงนี้จะเป็นความละเอียดที่ ตรงนี้นะครับเป็นความละเอียด 48 ล้าน อันนี้จะเป็น macro depth sensor AI lens flash นะครับ เป็น AI ธรรมดานะครับ เปิดได้นะครับ คันกระแทกมุมนะครับ นี่ครับคันกระแทกมุม นี่ครับคันกระแทกมุม